สวัสดีครับผมนายนวัฒน์แก้วรอดนะครับ วันนี้ผมจะมา roleplay เรื่องการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายแล้วก็ค่าแรงขัน ของรถใหญ่นะครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นตารางนะครับ ข้อมูลการบำรุงรักษา ของรถ ใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็นตระกูล N ก่อนนะครับตระกูล N ยกตัวอย่างวันนี้ก็คือเป็นตัว NPR 75 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4HK1 TCN นะครับ น้ำมันเครื่องก็ใช้เบอร์ 10W 30 นะครับ ความจุนะครับต่อลิตรที่ใช้เติม เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองก็อยู่ 11.5 ลิตรนะครับ เปลี่ยนทุกๆ 20,000 กิโลนะครับ ส่วนน้ำมันเกียร์ก็ เป็นเกียร์ MYY นะครับ เบอร์ 5W 30 ถึง 15W 40 นะครับ ความจุนะครับที่เติมเข้าไปนะครับ 3.5 ลิตรนะครับ เปลี่ยนถ่ายทุกๆ 40,000 กิโลหรือ 2 ปีนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายก็เหมือนกันนะครับ เปลี่ยน 40,000 กิโลหรือ 2 ปีนะครับ ก็เป็น เบอร์ 140 นะครับ เติมเข้าไปจะอยู่ที่ประมาณ 5.2 ลิตรนะครับ แล้วก็จะเป็นตระกูล F นะครับ ตระกูล F ที่ผมยกตัวอย่างก็เป็น FRR นะครับ 90 นะครับ เป็นเครื่อง 4HK นะครับ ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรอง ก็อยู่ที่ 11.5 ลิตรนะครับ เบอร์ 10W เหมือนกันนะครับ 10W 30 เหมือนกันนะครับ น้ำมันเครื่องก็เป็น แต่ เบอร์ 90 GL5 นะครับ ถ่ายทุกๆ 40,000 กิโลหรือ 2 ปีนะครับเฟืองท้ายก็เช่นกันนะครับ แล้วก็จะยกตัวอย่างอีกก็คือ FXZ 77 นะครับ เป็นเครื่อง 6UZ1 PC นะครับ น้ำมันเครื่องก็เบอร์ 10W 30 นะครับ หรือน้ำมัน เบอร์ 15W 40 นะครับ เครื่องตัวนี้ก็ น้ำมันเครื่องกรองก็จะอยู่ที่ประมาณ 30 ลิตร 30.5 ลิตรนะครับ เปลี่ยนทุกๆ 20,000 กิโลนะครับ ส่วนของน้ำมันเกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ ZF นะครับ น้ำมันเกียร์ ZF เปลี่ยน ทุกๆ 120,000 กิโลเมตรนะครับ ก็ ใช้เติมน้ำมันเข้าไปความจุอยู่ที่ประมาณ 8.0 ลิตรนะครับ ส่วนน้ำมันเฟืองท้ายก็จะใช้เบอร์ 140 มันก็จะมีล้อจักรกับล้อพ่วงนะครับ ในส่วนของล้อจักรก็จะ 18 ลิตร ล้อพ่วงก็ 12 ลิตรนะครับ เปลี่ยนทุกๆ 40,000 กิโลหรือ 2 ปีนะครับ ในส่วนของค่าแรงขันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็น FXZ ดีกว่านะ เพราะว่าคือ เปลี่ยนถ่ายบ่อยนะครับ ก็เป็นน้ำมันเครื่องก็จะอยู่ที่ 800 น้ำมันเกียร์ก็อยู่ที่ 600 ส่วนน้ำมันเฟืองท้าย 500ถึง900 ครับ เข้าวันนี้ผมนวัฒน์แก้วรอดทีมช่างรถใหญ่ขอจบ roleplay เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ